จัดไปครับกับ suzuki Swift นะ ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้แล้วนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซื้อคืนเต็มราคาขาย รับประกันเครื่องเกียร์ทุกคัน ห้า ปี สองหมื่น กิโลครับ suzuki Swift ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ ผ่อนเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น คันนี้ได้กุญแจ smart key ด้วยนะพี่ ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้แล้วนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซื้อคืนเต็มราคาขาย รับประกันเครื่องเกียร์ทุกคัน ห้า ปี สองหมื่น กิโลครับ รับประกันโครงสร้างครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซื้อคืนเต็มราคาขายครับผม นี่ มาดูภายในก่อนครับ คันนี้ได้ push start นะครับ เกียร์ออโต้ push start เกียร์ออโต้จัดไปแล้ว ผ่อนเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ ห้า ปีครับ ดูหน้าห้องเครื่องครับ ถอยไปครับ ถอยไปกว้างๆพี่แคปเลยครับ พี่แคปเลยครับ โคตรสวยเลยครับคานหน้าทุกจุด เดิมหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ จัดไปครับกับ suzuki Swift นะ